ขอต้อนรับสู่กินหรูหลักร้อยกับครัวซิงเกอร์ค่ะ
ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดย Singer Thailand
เป็นการยกเมนูเด็ดจากร้านดังฉบับสบายกระเป๋ามาไว้ในห้องครัวของเรานะคะ ใครจะคิดล่ะคะว่าใช้เงินไม่กี่ร้อยบาทสามารถเนรมิตจานหรูได้อย่างสะดวกและง่ายมากๆเลย วันนี้เราจะทำข้าวหมูแดงนะคะ พูดถึงข้าวหมูแดงเนี่ยเป็นอาหารที่รับประทานได้ง่ายๆ แต่อร่อยสุด โดยเฉพาะถ้ามีสูตรเด็ดแล้วก็รับรองไม่มีใครเทียบได้ โดยเฉพาะกินหรูของเราจะทำให้ดูค่ะ แหมพูดแล้วอย่าหาว่าโม้นะคะ ลุยกันเลย เริ่มต้นด้วยกันนี่เลยค่ะ เนื้อหมูสันใน เนื้อหมูจะต้องเป็นชิ้นที่สดใหม่นะคะ สีแดงอมชมพูสดใสแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหมักด้วยนี่ค่ะ สามเกลอประกอบไปด้วยรากผักชี กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผงพะโล้ ตามด้วยซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสค่ะ สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน ซอสหอยนางรมอีก สองช้อนโต๊ะค่ะ และวันนี้ปอจะใช้นี่เลยสีผสมอาหารซึ่งเป็นสีแดงนะคะ และน้ำตาลทรายอีกหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็พริกไทย ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ ว้าว สวยจังเลย ดูสีสิคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช เทลงไปเลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะต้องให้เครื่องทุกอย่างนะคะ เข้ากันนะคะ กับเนื้อหมูนะคะ ตอนนี้เราก็นำเครื่องหมักทั้งหมดนะคะ ชุบให้ทั่วเนื้อหมูเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ และคราวนี้นะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูที่ได้นะคะ ใส่ลงไปในหม้ออบลมร้อนซิงเกอร์ค่ะ นี่ เราจะตั้งไฟ สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อตั้งพร้อมแล้ว นี่ หม้ออบลมร้อนซิงเกอร์ใช้งานสะดวกมากเลย ท่านผู้ชมดูสิคะ เพียงแค่เรายกหูหิ้วขึ้น เห็นไหมคะ เครื่องหยุดทำงาน ผลักลงไปทำงานทันทีเลย เป็นระบบตัดไฟอัตโนมัตินะคะ เพื่อความปลอดภัย และที่สำคัญเนี่ย เขาจะกระจายความร้อนไปทั่วหม้อ ของที่เรานำลงไปอบเนี่ย เขาก็จะสุกทั่วนะคะ ในระหว่างที่เรารอหมูของเราสุกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำหมูแดงกันเลยนะคะ ปอจะใช้น้ำที่เราหมักเนื้อหมูเมื่อสักครู่แล้วค่ะ มากรอง นี่นะคะท่านผู้ชมก็คือ จะต้องกรองเครื่องหมักเมื่อสักครู่เอาเฉพาะน้ำใช้กระชอนถี่แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้น้ำหมักหมูแดงนะคะเทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำสต๊อกหมูนะคะสองตะบวยใส่ลงไปเลยค่ะเราจะเปิด เตาแก๊สซิงเกอร์รุ่น จี ห้าสองสอง ตอบสนองทุกความต้องการสามารถปรับระดับความร้อนของไฟตั้งแต่ไฟอ่อนปานกลางไปจนถึงแรงสุดเลยนะคะที่สำคัญเขามีถึงสองหัวเตาให้เราใช้งานสะดวกค่ะทำอาหารได้เร็วขึ้นด้วยวันนี้ปอจะใช้ไฟในระดับที่ปานกลางนะคะได้ที่แล้วเราจะมาปรุงรสให้กับน้ำหมูแดงของเรานะคะด้วยการใช้ซีอิ๊วขาวค่ะเทลงไปเลยซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรม ตามด้วยพริกไทยค่ะ และน้ำตาล ทั้งหมดนี้อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคนให้เข้ากันแล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะ อ่าในระหว่างที่เรารอน้ำหมูแดงเดือดนะคะปอก็จะมาดูหมูที่เราอบในหม้ออบลมร้อนซิงเกอร์นะคะดูซิอ๋อกำลังได้ที่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ น้ำหมักที่เราเหลือไว้เมื่อสักครู่นะคะมาทาลงบนเนื้อหมูทาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะทาให้ทั่วเลย เอาละค่ะได้แล้ว เราก็อบต่อค่ะ อ่าทางนี้ทางนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ โอ้กำลังเดือดแบบเต็มที่มากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่แป้งมันตามลงไปนะคะท่านผู้ชมคอยสังเกตนะคะถ้าเกิดว่าเดือดมากไปเราก็ต้องหรี่ไฟนิดนึงเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปสักช้อนหนึ่งก่อนนะคะ อ่าน้ำหมูแดงได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะโรยงาขาวลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ โอ้โหเรียกว่าน้ำเหนียวเข้มข้นเราได้น้ำหมูแดงที่ได้ที่แล้วนะคะปิดเตาแก๊สเลยตอนนี้นะคะเราก็ต้องรอหมูสุกเพราะต้องใช้เวลาหน่อยแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องคอยเพราะกินหรูหลักร้อยเตรียมให้แล้วนี่ค่ะเรียบร้อย ปุ๊บ อือหือดูสิคะสวยงามมากเลยค่ะ อ่าเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะมาตักข้าวสวยร้อนๆจากหม้อหุงข้าวซิงเกอร์นี่อัดข้าวมาแน่นๆเลยนะคะโอ้โหข้าวสวยหุงขึ้นหม้อสวยงามมากเลยนะคะด้วยหม้อหุงข้าวซิงเกอร์เสร็จแล้วนะคะนี่ เรียบร้อยอ่าทีนี้เราก็มาเรียงเนื้อหมูเลยนะคะชุบ อ่าทีนี้เราก็จะใช้น้ำหมูแดงนะคะ ราดลงไปบนหมูเลยค่ะ ชุบราดไปเลยนะคะอุ้ยน่ากินจังเลยค่ะเราก็จะตกแต่งด้วยยอดผักชี แล้วก็มีต้นหอมนะคะสำหรับคนที่ชอบนิดนึงสวยๆแล้วก็มีแตงกวานะคะ และไข่อีกหนึ่งลูกค่ะ เมนูเด็ดจากร้านดังฉบับกินหรูหลักร้อยกับครัวซิงเกอร์ค่ะ และถึงเวลาที่เราจะชิมข้าวหมูแดงกันแล้วแต่ก่อนอื่นปอขอนิดนึงนะคะอยากจะมีเครื่องดื่มเป็นกาแฟเย็นเพื่อที่จะจิบกับข้าวหมูแดงอร่อยๆนะคะซึ่งปอเตรียมไว้แล้วก็คือน้ำแข็งพร้อมกับนมใส่ในแก้วไว้ส่วนกาแฟอยู่ในเครื่องนี้ค่ะเครื่องชงกาแฟซิงเกอร์รุ่น Coffee Auto ศูนย์หนึ่ง นะคะง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้ อึดใจเดียวค่ะนี่มาแล้วง่ายมากดูสิคะไอร้อนขึ้นมาเลยทีเดียวเราก็เทลงไปเลยนี่ค่ะ ย้ำอีกครั้งเครื่องเขาอัตโนมัติสุดยอดเพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์นะคะถ้าไม่มีแก้ววางเนี่ยกดเท่าไหร่เครื่องก็ไม่ทำงานแต่เพียงแค่เราเอาแก้ววางปุ๊บเดียวนะคะกดฟึบ เครื่องทำงานทันทีนี่คือความเจ๋งของเขานะคะกับเครื่องชงกาแฟซิงเกอร์รุ่น Coffee Auto ศูนย์หนึ่ง ค่ะ อ่าสดชื่นวางไว้ก่อนนะคะเราจะมาชิมข้าวหมูแดงของเรากันเลยค่ะ เนื้อหมูนุ่มมากแล้วน้ำราดของเขาเนี่ยกลมกล่อมกำลังดีค่ะพอเราทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยฟินสุดๆเลยนี่คือข้าวหมูแดงเมนูเด็ดจากร้านดังฉบับสบายกระเป๋าแบบกินหรูหลักร้อยกับครัวซิงเกอร์นะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel Singer Thailand ค่ะเสาร์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาเราจะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณด้วยสองมือของเราในบ้านอิ่มสุขวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ